Now show me what you can do.
สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็เป็นคลิป เอ่อสู้กับซากากิอีกแล้วนะครับ ผมก็มีคนถามไถ่เข้ามาแล้วก็ <laughs> ผมทำได้น่าจะประมาณ สี่ คลิปนะ พยายามจะให้ครบทุกตัวแหละ แล้วก็ <laughs> บังเอิญคลิปสุดท้ายนะฮะ ดันไปชนะแบบออกไม่ทันครับผม ปุ่มออกมันหายก็เลย ได้น้อยไปหน่อย แต่ว่าอันนี้ยังเป็นคลิปที่สองอยู่นะฮะ ยังมีอีกนะครับ ทีนี้คลิปที่แล้วเนี่ยเราดูมาแล้วนะฮะ ก็คือแมวเนี่ยใช้ท่ามืดนะครับ แล้วก็นกก็ใช้ท่ามืด แล้วก็ Latias ใช้ท่า Zen Headbutt นะครับ ทีนี้ลองมาดูท่าที่มันค่อนข้างโหดดูบ้างนะครับ ก็คือแมวเนี่ยฮะจะใช้ท่า Scratch นะครับ ซึ่ง ถ้าใครใช้มาแชมป์เนี่ยนะครับ สมมุติอ่า ซี พี น้อยๆเนี่ยนะฮะมันก็จะหายวาบวาบวาบไปเลยแหละนะครับ ก็ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะถือท่า Scratch เป็น normal normal จะตีไม่เข้าคือผี นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ไม่ใช้ผีนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นโพโบพาร์ทที่เป็นเหล็กกับหิน ซึ่ง normal ก็ตีไม่ค่อยเข้าเช่นกัน นะครับ แล้วก็เจ้านกกาดำตัวนี้นะครับ ใช้ท่าเป็กหรือว่าท่าบินนะฮะท่าธาตุบิน นะฮะตัวนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งไปสู้เหมือนเดิมนะฮะแต่เปลี่ยนเป็นแซนนะฮะแซนสแลชนะครับ แล้วก็ตัว Latias นะครับ ใช้ท่า Charm ซึ่งโหดมากๆนะครับ ถ้าใครเจอ Latias แล้วหายวาบวาบวาบเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าท่า Charm แหละนะฮะมีท่าเป็นรูปหัวใจอะไรเงี้ยนะครับ อ่าก็ลองดูสังเกตดูเอานะครับ ท่า Charm ก็โปเกมอนที่พอจะสู้ไหวก็คือมี โปเกมอนที่เป็นเหล็กนางฟ้านะครับ เหล็กเอเหล็กน้ำแข็งนางฟ้าอะไรประมาณนี้ปะนะฮะ เอ้ยเหล็กกับน้ำแข็งนะครับ เหล็กกับน้ำแข็งนะฮะอย่าเอามังกรไปสู้ล่ะตายห่าทันทีเลยนะ นะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นอ่า เป็นแซนสแลชไปสู้นะครับ แต่ว่าก็จะมีเปลี่ยนเอาอ่าลูคาริโอมาปล่อยท่าผี นะฮะเพื่อลด ซี พี นิดนึงนะฮะเนื่องจากผมใช้โปเกมอน ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ มันก็จะมีตายนะฮะมีตายตัวนี้หนีไม่ทันเอ้ยไม่ใช่หนีไม่ทันขี้เกียจแล้วนะครับ มันโหด <laughs> นะฮะก็มีลูคาริโอตายไปโพพาร์ตตายไปนะฮะแล้วก็เหลือแซนสแลชนะฮะมาต่อสู้ นะครับ ก็พอไหวครับพอไหวแล้วก็ต้องกดออกก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าไม่กดออกก่อนแล้วไปยิงให้ Latias ตายเนี่ยนะฮะ ผมก็จบคลิปไม่ได้อีกนะครับก็คือทำคลิปอื่นไม่ได้ก็เลยต้องหนีออกก่อนนะฮะ อ่ะมาดูตัวกันดีกว่าครับผมตัวที่ผมเอาไปใช้นะครับ นี่ นะฮะก็จะมี ตัวแรกเลยนะฮะเป็นลูคาริโอนะครับลูคาริโอลูคาริโอก็จะมีท่าแรกเป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับ Power Up Punch แล้วก็ Shadow Ball นะครับตัวนี้ผมจะเอามาเป็นตัวแรกนะฮะลงตีเก็บ Energy ไปนิดหน่อยแล้วก็ เอ่อ อะไรนะเก็บ Energy แล้วเปลี่ยนตัวเอาโปรโบพาร์ทลงมานะฮะโปรโบพาร์ทจะเป็น เอ่อตัวที่เอามาตีตีไอ แมวนะครับ ท่าของลูคาริโอจะเป็น counter Power Up Punch แล้วก็ Shadow Ball นะฮะเราจะปล่อย Shadow Ball ใส่ Latias นะฮะส่วนโพโบพาร์ทนะครับโพโบพาร์ทจะ เป็นตัวหลักเลยนะฮะที่เอามาสู้กับแมวนะฮะ ตัวนี้นะฮะผมเอามาสู้บ่อยๆนะฮะถ้ามีได้ก็ดีนะฮะถ้า ซี พี เกิน หนึ่งพันห้าร้อย สบายเลยนะครับ ถ้าเลือกเป็น Spark นะฮะ Rock Slide และ Thunderbolt นะฮะท่าพวกนี้คือท่าที่ใช้ พี วี พี อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Sandslash ครับผม Sandslash Alola นะครับเป็นโปเกมอนน้ำแข็งเหล็กนะครับ ท่านะฮะเลือกเป็น Powder Snow Ice Punch แล้วก็ Bulldoze นะฮะจะใช้ Powder Snow กับ Ice Punch เป็นหลักในการจัดการนกแล้วก็ Latias นะครับผมอ่ะไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม มานะครับก็ นี่ฮะปล่อยลูคาริโอลงไปนะฮะเจอกับ Persian ครับผมนะฮะเราจะตีนะฮะตึงสองสามแล้วก็เปลี่ยนเอาโบโบพาร์ทลงมาฮะ โบโบพาร์ทเนี่ยนะฮะถึงแม้จะไม่มีท่าที่จะไป ต่อกรกับตัว Persian ได้นะฮะแต่ว่าตัวมันทนนะครับ ตัวมันทนแล้วก็ปล่อยท่าได้ค่อนข้างไวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ ใช้ความทนทานเนี่ยให้เป็นประโยชน์เนี่ยเห็นไหมฮะก็คือตัวมันทนธาตุนะครับ คือหลายคนชอบพูดว่าเอ้ยมันเป็น normal เอาต่อสู้ไป โปเกมอนต่อสู้ไปสู้สิมันไม่จำเป็นนะครับ เนี่ยฮะก็ ถ้ามันเป็นท่า normal นะฮะตัวที่ทนท่า normal ได้เราเอาไปสู้ได้หมดนะครับแต่ขอให้มีท่าที่ปล่อยได้ไวแบบนี้นะครับ คืออย่าไปจำไหมว่า เจอ normal ใช้ต่อสู้นะฮะเจอท่า Scratch ไปเนี่ยตายกันหมดนะครับ นะฮะเราต้องศึกษาดีๆฮะ ต้องมีการทนท่านะฮะตัวต้องทนท่าแล้วก็มีท่าที่ใช้ ใช้ในการต่อสู้ได้ด้วยนะครับอ่านะฮะนี่ฮะตีไปฮะปล่อย Rock Slide ไป นะฮะนี่ฮะก็เห็นไหมฮะเมื่อตัวมันทนท่า Scratch ได้เนี่ยมันปล่อยท่าได้นี่ผมปล่อยไม่หมดนะเพื่อจะได้ตีต่อหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เปลี่ยนเอา Sandslash ลงมานะฮะเพื่อจะเก็บ Energy ไปอีกหน่อยนึงนะฮะแล้วก็เอาไปจัดการนกรวมถึง Latias ด้วยนะครับ นี่ฮะตีไปตีไปแล้วก็ปล่อยไปครับนี่ฮะ นี่ปล่อยท่าน้ำแข็งไป ไอซ์พันครับนี่ ตีไปอีกหนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อยครับ นี่เป็นประมาณนี้ฮะ เอ่อ พวกเอ่อพวก เพื่อนๆสามารถใช้ตัวอื่นได้นะที่มี ซี พี เยอะกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย แล้วจะชนะไม่ใช่นะครับ เนี่ยฮะอันนี้ผมปล่อยไม่หมดนะปล่อยไม่หมดนะครับ ปืบเพื่อไม่ให้มันตายนะครับนี่ฮะแล้วก็ผมจะตีอีกสองทีสามทีเนี่ยฮะเพื่อเก็บ energy ครับ หนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อยครับ นี่ฮะเพื่ออะไรเพื่อผมรอเวลาที่จะเปลี่ยนเอาลูคาริโอเนี่ยลงมาปล่อยท่า Shadow Ball นะ นี่ฮะแล้วก็เก็บ Energy อีกสองทีหนึ่งสองแล้วเปลี่ยนลูคาริโอลงมาหนึ่งสองแล้วก็ปล่อย Shadow Ball ไปครับนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะมันจะสนุกตรงนี้ฮะ แล้วเราก็ต้องเสียลูคาริโอไป นะฮะ นี่ฮะเสียลูคาริโอไปก็ ปล่อย Power Pass ลงมาครับ นะฮะเพื่อ ลด ซี พี ของมันให้น้อยที่สุดอันนี้ก็คือรอจังหวะเวลานะฮะให้มันนานที่สุดเพื่อจะได้เปลี่ยนตัวได้อีกนะฮะ หนึ่งสอง สามแล้วก็ปล่อย Rock Slide ไป นี่ฮะ ฟืบนะฮะ มันเข้าน้อยไม่เป็นไรครับ นี่ฮะแล้วก็ปล่อยไม่งี้ฮะ ถ้าชามจะทำอะไรไม่ได้ฮะแล้วก็อย่างน้อยก็ เก็บ ซี พี ไปนิดๆหน่อยๆถ้า บางคนบอกว่าพี่ใช้ ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย ตัวมันจะตีง่ายกว่าไม่จริงนะครับ ซี พี เท่ากันครับ นะฮะจะใช้ตัว สามพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซี พี ที่ใช้ในการตีเท่ากันฮะ นี่ฮะแล้วก็ปล่อยนี่ผมไม่ตีนะผมไม่ได้ปล่อยท่าเพราะว่าถ้าปล่อยท่าปุ๊บมันตายปุ๊บผม จะออกไม่ทันอันนี้ผมต้องกดออกก่อนนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมอ่ะ หวังว่าจะได้เทคนิคดีๆเอาไปใช้กันนะฮะปรับและประยุกต์ใช้ให้เข้ากับโปเกมอนของเราเองนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscription เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ